จัดการมาเลยจัดการมาเลยเพื่อน
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย
จริงแล้วฉันเป็นประธานบริษัท
โอ้ย เป็นไงเพื่อนเป็นไงเฮ้ยอันวาแกทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เลิกทำตัวปัญญาอ่อนแล้วไปเก็บของให้เรียบร้อยดิ ครับแม่เดี๋ยวผมเล่นเกมเสร็จเดี๋ยวผมจะรีบไป
เอ๊ะนี่อันวานายกูแม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
แถวบ้านไม่เรียกว่ากลัวแถวบ้านเรียกว่าเกรงใจ
เฮ้คุณยายอันวาเขาโตนะคุณจะมาสั่งแบบนี้ไม่ได้
แล้วมึงเป็นจวยอะไรตากูละ ใช่ แม่จะมาสั่งกับผมแบบนี้ไม่ได้นะผมโตแล้ว
ใช่ฮะผมเป็นเพื่อนเขาเขาโตแล้วฮะเขาโตเขาคือเขาตัวเล็กเขาใหญ่กว่าผมเยอะเลยนะฮะ
เสียงแม่ง เป็นไงล่ะแบบนี้แม่จะเอาไงอ่ะ ใช่ใช่นี่เขาเป็นเพื่อนผมเนี่ยเขาโตแล้วเนี่ยเขามีความ
ใช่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 
ส่วนแม่ไปเลยลูกเพื่อน
คิดของตัวเองเขาจ่ายเงินได้เขามีเงินเดือน
อย่าให้พ่อแม่รังแกฉัน นี่ค่าบ้านนายก็จ่ายเองใช่ไหม
ไงจับมือ เฮ้อฟังไว้นะคุณแม่ผม จะทำความสะอาดที่หลัง
อันว่าเพื่อนสุดยอด
ไปเล่นเกมต่อเพื่อน มาเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ
นี่วิชาขายโรตี
เฮ้ย นี่มันกินอะไรวะ สลบเหมือนโดนตบกระบาลรั่ว ที่ไหนวันนี้ เฮ้ย น่าอะไร แม่เหรอ
คุณมาที่นี่ด้วยเหตุผลไอ้ลูกอกตัญญู
เฮ้ย
มาเล่นเกมกันเถอะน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 ะ
เสียงใครวะ
และชื่อเกมมันก็คือ
ฉันไม่รู้
ฟังแม่งบ้างดิเด็กเหี้ย ฮะ หมายเลข9จงคัดเลือกผ้าสีขาวกับผ้าที่มีสีเข้มออกจากกันเฮ้ยทำไมต้องทำด้วยวะนั่นดิแม่งโคตรงี่เง่า
ไม่อะนี่ไม่ใช่งานฉันปกติฉันไม่ซักผ้าด้วยซ้ำ โยนทิ้งแม่ง
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ
โอ้ my god โอ้
นั่นเขาเป็นอะไรน่ะ
เจ็บเหลือเกิน
เฮ้ย
ทรมาน
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
หมายเลข9
มันตายแล้วเหรอ
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
โอ้เขาตายแล้ว
หมายเลข7จงคัดเลือกผ้าสีขาวและผ้าสีเข้มออกจากกัน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ตาผมเลยเหรอ
ตามมึงแต่เสียงมึงไม่ไหวอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่าใช่ไหม
ไหนดูสิ ไม่ งานที่ชิวๆง่ายๆเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเพื่อนอันนี้เป็นผ้าลายจุดนะเพื่อนฉันไม่รู้ฉันต้องทำยังไงเหรอตอบฉันมาหน่อยดิฉันจะแยกยังไงฉันจะแยกยังไง
เฮ้ยกูไม่รู้ เว้ย เฮ้ย
เขาตายแล้ว
หมายเลข1เอาขยะไปทิ้ง
ชิบหายถึงตากูแล้วไง ไหนขยะ
ระวังนะเพื่อน
ไหนดูซิ นี่เป่ายุทธประวิตรใส่เข้าไปลงให้หมด
You got it. ไม่ตายก็ติดคุก
แม่อย่าเพิ่งตีหนูนะอย่าเพิ่งตี
ไม่ต้องใส่ถุงเพิ่มก่อน
ใส่เข้าไปเพื่อน
เพื่อความเรียบร้อย ปลอดภัยใช้ถุง
เย่
เป็นไงเพื่อนกูนะเก่งสุดๆนี่ยังได้แชมป์โลกโอลิมปิกนะมึงดูกู
หมายเลข 10ออกมาตอบคำถามหน้าชั้นเรียน
นี่ตาฉันแล้วเหรอเนี่ย ไหนดูซิ คำถามอะไรเนี่ย ไหนดูซิ โตขึ้นคุณอยากเป็นอะไรจริงแล้วฉันอยากเป็นทหารนะแล้วค่อยไปเป็นนายก
ตายซะไอเด็กเฮียแม่ข้ามมาเลย
แม่
จัดให้ตามนั้นลูก
แต่นี้มีเลือก3อันดิงั้นฉันตอบนักแสดงแล้วกันเผื่อฉันจะไปได้ลูก
หมอหรือไม่ก็วิศวกรหรือไม่ก็ไปตาย
เฮ้ยเฮียแม่กูอยากได้ลูกเป็นอย่างนี้เหรอวะกูว่าตายอะง่ายสุด
หมายเลข 3ต่ออินี่จนกว่าอินี่จะยอมไปเดทด้วย
เฮ้ยนี่แหละพี่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ไปละ
ไปเลยโชคดีเพื่อน
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณชื่ออะไรเจ้ามาจากที่ใดแล้วจะ
โจ้
มั่วทุกเม็ด
ต้องให้พี่ไปส่งไหมนะ
ไม่ต้องค่ะจริงๆแล้วที่ฉันเป็นประธานบริษัทสาวสวยบ้านรวยพาควยพังอาจ แต่เสือกโดนฟาดด้วยรองเท้าแต่
เฮ้ยเห็นไหมวะคือกูจะผ่านเกมนี้ไปได้ไงวะเนี่ยแม่งโหดร้ายไปแล้ว
แม่มึงแม่งเถื่อนเว้ย
ให้ผู้เล่นที่เหลือทั้งหมด เข้าไปในบ้านที่มองไม่เห็น
บ้านพ่อมองไม่เห็นนะครับ
ฉันว่าเราช่วยกันมองหาดีกว่าไหม
ฟังนะฉันว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะเราไม่อะไรเฮ้ยมึงแหกตูดดู
อู้ฉลาดกว่าลุงแถวบ้านอีกเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วใครจะเป็นคนนำ
นี่เดี๋ยวพี่เองนี่เปิดประตูออกไปนี่แล้วเมื่อไหร่น้องจะเปิดใจพี่จะเนี่ย
กูตามไอ้มุกเสี่ยวนั้นไป หยุด แบบไม่มีอะไรมากัน ฉันว่าเกมนี้ก็เป็นยากนะถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้านสิวะ ทำไมอ่ะมึงแหกตูดดู
โอ้โห
ชิบหายแล้วรีบถอดรีบถอดเลยเพื่อนเดินเข้าไป
นี่อันวาฉันบอกอะไรให้นะคือแม่นายมันบ้า
เฉียบพูดอย่างนั้น
ฉันจะไม่เล่นเกมหานี่อีกต่อไปแล้วนะและฉันก็จะบอกเลยว่าฉันเนี่ยจะฟ้องแม่นาย
กูไม่เกี่ยว
เอาตีนไปแดก
กูบอกมึงแล้ว
หมายเลข1จงวิ่งผ่านเส้นชัยภายในเวลาที่กำหนด
ทำไมมันช้าอย่างนี้ ทุกย่างก้าว
It's night in the city,
มีความหมายของมัน
and I'm on my way back home.
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน
Let's see
วู้ฮู้
where this song
ถึงแล้ว
might lead.
<laughs> กระจอกอันว่า มึงเอาเพื่อนมึงไปเก็บของเรียบร้อยดิ
นายให้เราเก็บของหลังจากดูทีวีเสร็จจริงเหรอวะ
ไม่ เดี๋ยวนี้เลย
เป็นอะไรของมันวะ
ไปช่วยเก็บของเลยไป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 เฮ้ยนายไปเก็บตรงนู้นนะเดี๋ยวฉันจะเก็บตรงนี้เองนะ
วันนี้ก็แม่แปลกนะ วันนี้มาแปลกเหมือนแดกยาผิดกระปุก
ให้เสียงภาษาไทยโดย สามารถดูคลิปที่สนุกกว่านี้ได้ในต้นฉบับนะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ description